สวัสดีครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างครับ ที่ฮอตฮิตมากมายเลยครับในที่ดินจัดสรรนะครับ นี่ของเราก็ เตรียมส่งวางอีกแล้วนะครับที่อันนี้ที่ดินจัดสรรของคุณลุงนะครับ เอ่อแถวเราฝันเอ่อไม่ใช่เราฝันครับแถว อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่แถวพระพระชัยครับเนี่ยธงสีส้มนะครับที่ดินของจัดสรรของคุณลุงนะครับ อันนี้เราก็มาลงแล้วนี่ ร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างให้สังเกตง่ายๆนะครับพื้นนะครับเนี่ย นั่งนอนสบายนะครับ นั่งนอนสบายเสาใหญ่ๆนะครับ ร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ เราจัดให้ลูกค้านั่นครับ สั่งได้เลยครับไม่ต้องวางเงินมัดจำเราเก็บเงินปลายทางนะครับของเราหนักนะครับเราต้องใส่สาลี่มานะครับเราต้องลากมาอย่างนี้นะครับนะ เพราะว่าเราใส่บนรถกระบะไม่ได้หนักขึ้นลงลำบากนะครับมันหนักไม่ต้องกลัวลมนะครับลมมาอยู่พื้นที่นี้ไม่ต้องกลัวลมเลยของเราวางได้สบายสบายไม่ต้องไม่ห่วงเลยว่าจะหงายไม่หงายจะหงายท้องหรือยังไงไม่จำเป็นครับเพราะเราหนักนะครับของเราหนัก การันตีได้เลยครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างครับ